จะเป็นอย่างไรเมื่อมนุษย์ได้รุกล้ำเข้าไปในป่าต้องห้าม และได้ปลุกอสรพิษยักษ์สองหัวให้ตื่นขึ้น แล้วจากนั้นความตายก็ได้มาเยือนพวกเขาครับ King of Snake ถ้าพร้อมกันแล้วมาเริ่มกันได้เลยครับ ณ ป่าอสรพิษแห่งหนึ่งในประเทศจีน ป่าที่เต็มไปด้วยงูพิษ ชายสองคนนี้กำลังจับงูกันอยู่นะครับ ซึ่งงูพิษขายได้ราคาดีมาก แต่แล้วทันใดนั้น พวกเขาก็ถูกบางสิ่งจู่โจม แล้วสิ่งที่จู่โจมพวกเขานั้นก็คืองูที่ใหญ่ยาวราวกับอสูรกายยักษ์ มันได้เขมือบพวกเขาลงท้องไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อมาในคืนนั้น รถไฟขบวนหนึ่งกำลังวิ่งผ่านป่าอสรพิษ ทุกคนบนรถกำลังกินดื่มและพักผ่อนกันอยู่ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่ทหารในนี้เหลือบไปเห็นลำตัวเงาวับของงูยักษ์ที่มันกำลังเลื้อยตรงมาทางนี้ ทันใดนั้นรถไฟก็เบรกกระทันหัน เพราะว่ามีบางอย่างคลานอยู่บนหลังคารถ มันกระชากหญิงคนนี้หายเข้าไปในความมืด แล้วทันใดนั้นฝูงงูพิษก็เลื้อยเข้ามาในรถ มันตรงเข้ามาฉกมนุษย์ทุกคนที่ขวางหน้า ทุกคนหวาดกลัวต่างพากันวิ่งหนีลงจากรถ แต่นอกรถก็เต็มไปด้วยกองทัพงูพิษเป็นล้านๆตัวเหมือนกัน มู่เซิงที่เป็นพระเอก เขาได้บอกให้ทุกคนช่วยกันเคี้ยวกระเทียมสด แล้วถุยมันลงไปบนพื้น มันช่วยกันพวกงูได้ และก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่มีบางอย่างทะลวงประตูเข้ามาในรถ ทุกคนก็ถึงกับช็อก เพราะสิ่งที่เข้ามาในรถนั้น มันคืองูสองหัวตัวใหญ่ยักษ์ มันได้พุ่งเข้ามาฉกและเขมือบคนลงท้อง ทุกคนพากันวิ่งหนีอย่างสุดชีวิต โดยที่มีงูสองหัวตัวใหญ่ยักษ์ไล่เขมือบอย่างบ้าคลั่ง มันทะลวงทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้ามัน เจ้างูยักษ์ทะลวงประตูเข้ามา และมันก็งับและก็สะบัดทหารจนขาด ซึ่งในตอนนี้มีเพียงอย่างเดียวที่สามารถต่อสู้กับมันได้ นั่นก็คือผงกำมะถัน พระเอกได้เทกำมะถันใส่ปั๊มน้ำ แล้วก็กระหน่ำฉีดน้ำใส่เจ้างูยักษ์ ทุกคนพากันหนีขึ้นไปบนหลังคารถ ซึ่งงูส่วนใหญ่นั้นมันกลัวความร้อนนะครับ แล้วรถไฟขบวนนี้ก็ใช้ถ่านเป็นเชื้อเพลิง มันมีความร้อน ทุกคนจึงวิ่งไปที่หัวขบวนรถ โดยที่มีเจ้างูยักษ์เลื้อยตามมาด้วยเหมือนกัน ทุกคนไม่มีทางเลือก มีก็แต่จะต้องวิ่งหนีต่อไปเท่านั้น ทุกคนกระโดดลงจากรถและก็วิ่งหนีอย่างสุดชีวิต โดยลุงคนนี้เขาผลักหญิงสาวให้ไปเป็นเหยื่องูยักษ์เลยนะครับ เพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้รอด จากนั้นทุกคนก็ช่วยกันนำเศษฟางแห้งมากองรวมกัน เพื่อที่จะปิดทางไว้แล้วก็จุดไฟ เจ้างูยักษ์จึงตามเข้ามาไม่ได้นะครับ เวลาต่อมาแม้ว่าพวกเขาจะหนีจากเจ้างูยักษ์มาได้แต่คนส่วนใหญ่โดนงูพิษกัดเยอะมากการที่วิ่งหนีงูยักษ์ทำให้พิษเหล่านั้นแล่นเข้าสู่หัวใจเร็วขึ้นหากไม่รีบถอนพิษทุกคนได้ตายกันหมดแน่ๆซึ่งจากจุดตรงนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านของพระเอกไม่มากแล้วนะครับพระเอกจึงพาทุกคนกลับมาที่หมู่บ้าน แต่เมื่อมาถึงก็ได้พบว่าทั้งหมู่บ้านมันเต็มไปด้วยศพมนุษย์และซากงูพิษเป็นจำนวนมากทุกคนในหมู่บ้านมารวมตัวกันอยู่ในศาลเจ้าโดยที่จิ้นหลานที่เป็นคู่หมั้นของผู้กองนั้นเธอเกิดที่หมู่บ้านนี้และเธอรู้จักพระเอกมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับพระเอกเป็นนักล่างูประจำหมู่บ้าน เขาบอกว่างูที่ฉกทุกคนนั้นคืองูพิษร้ายที่อาศัยอยู่ในหุบเขาราชาแห่งงู คงเป็นเพราะว่าทหารและชาวบ้านตัดไม้ทำลายป่าเยอะเกินไปมันจึงออกอาละวาด ซึ่งยาสมุนไพรที่พวกเขามีมันทำได้แค่บรรเทาอาการเจ็บปวดเท่านั้นหากจะถอนพิษจะต้องใช้ดอกอสรพิษจึงจะสามารถถอนพิษได้ วันต่อมาพระเอกจึงได้รวบรวมผู้กล้าและออกเดินทางไปยังหุบเขาราชาแห่งงูเพื่อไปเก็บดอกอสรพิษ แล้วในขณะที่พวกเขากำลังล่องแพผ่านลำน้ำทุกคนต่างพากันสอดส่องดูรอบๆมีแต่ผู้กองคนเดียวเท่านั้นที่เมาอยู่นั่นก็เพราะเพื่อที่จะกลบเกลื่อนความกลัว แล้วในขณะที่ผู้กองกำลังฉี่ลงไปในน้ำมันก็ได้มีปลาตัวหนึ่งพุ่งขึ้นมางับหนอนน้อยของเขาจนผู้กองกระเด็นตกน้ำไป แล้วแรงกระเพื่อมของน้ำก็ได้ดึงดูดตัวอะไรบางอย่างให้ตื่นขึ้นซึ่งมันก็คืองูน้ำขนาดใหญ่ที่ใหญ่ราวกับอนาคอนดามันฉกแล้วก็ลากทหารลงไปกินในน้ำ ผู้กองยิงปืนขู่เจ้างูยักษ์แต่กลับทำให้มันยิ่งบ้าคลั่งมากขึ้น ผู้กองกะจะโยนระเบิดกำจัดเจ้างูยักษ์แต่ด้วยความเมาเขาจึงได้ทำระเบิดหลุดมือทุกคนที่เห็นก็กระโดดลงจากแพไปหมดเลยแล้วในพริบตาเดียวแพของพวกเขาก็เกิดระเบิดขึ้นและก็ได้แหลกสลายเป็นชิ้นๆเลยครับ ซึ่งในตอนนี้แผนที่มันเปียกจนดูไม่รู้เรื่องแต่ว่าพระเอกก็ยังจำทางไปวัดราชางูได้หุบเขาราชางูแห่งนั้นอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของวัดหากไปถึงวัดได้พระเอกก็สามารถพาทุกคนไปถึงหุบเขาราชาแห่งงูได้นั่นเองครับ หลังจากนั้นทุกคนจึงออกเดินทางไปที่วัดซึ่งตลอดการเดินทางมันก็จะมีกลิ่นคาวจากน้ำลายของงูเหลือมลอยตลบอบอวนไปทั่ว ซึ่งในตอนนั้นผู้กองก็ควักหนอนน้อยออกมาฉี่อีกแล้วนะครับแล้วทันใดนั้นเขาก็โดนเจ้างูพิษฉกเข้าที่แก้มก้นแบบเต็มๆแถมเป็นงูพิษร้ายที่ต้องดูดพิษด้วยนะครับไม่อย่างนั้นผู้กองได้ตายแน่ๆแต่ก็ไม่มีใครยอมดูดพิษออกจากแก้มก้นของผู้กองเลยนะครับ จิ้นหลานที่เป็นคู่มั่นเธอจึงอาสาดูดพิษให้ซึ่งพระเอกคงจะทนเห็นภาพแบบนี้ไม่ได้แน่ๆนะครับเขาจึงได้นำกระบอกไม้ไผ่มาลนไฟให้ร้อนแล้วก็ดึงพิษออกจากก้นของผู้กองให้ครับ แล้วเวลาต่อมาทุกคนก็เดินทางมาถึงดงของแมงมุมพิษ ซึ่งพวกมันมีพิษร้ายแรงมาก พวกเขาควรจะเดินผ่านไปแบบเงียบๆ แต่แล้วทหารนายหนึ่งก็ทำปืนลั่นทำให้กองทัพแมงมุมพิษได้แตกตื่นกระจายออกมา ซึ่งขนาดตัวพวกมันเล็กมาก แต่ว่าพวกมันมีจำนวนที่เยอะมากๆครับ แมงมุมพิษได้รุมล้อมกัดทหารนายหนึ่ง จิ้นหลานพยายามจะช่วย แต่ก็สายไปซะแล้ว เขาโดนแมงมุมรุมกัดจนตายคาที่ไปเลยครับ พระเอกที่เห็นท่าไม่ดีแล้ว เขาได้สาดผงดินปืนลงไปที่พื้นแล้วก็จุดไฟ จนแมงมุมแตกกระจายไปคนละทิศคนละทาง พวกเขาจึงหนีรอดกันมาได้ครับ เวลาต่อมาในคืนนั้น ในที่สุดพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงวัดจนได้ แล้วคืนนี้พวกเขาก็คงจะต้องนอนพักกันที่นี่ครับ แต่จิ้นหลานเธอโดนแมงมุมกัด แล้วพิษก็กำลังออกฤทธิ์แต่โชคยังดีที่อาจือรู้จักพื้นที่ป่าแถบนี้ เธอออกไปหาสมุนไพรมาให้ จิ้นหลานจึงต้องแช่น้ำสมุนไพรสักพักเพื่อให้อาการดีขึ้น จิ้นหลานกำลังแช่น้ำโดยที่ไม่รู้เลยว่ากำลังโดนใครบางคนแอบมองอยู่ มันปล่อยงูให้เลื้อยเข้ามาในอ่างทำให้เธอตกใจ เพื่อที่มันจะได้เห็นเรือนร่างของเธอแบบชัดๆ พระเอกที่ได้ยินเสียงจิ้นหลานกรีดร้อง แต่เมื่อเขาเข้ามาถึง เธอก็หายตัวไปซะแล้วนะครับ พระเอกจึงลองสำรวจดูรอบๆ จนได้เจอประตูลับ เขาจึงได้เข้าไปข้างในนั้น มันเป็นถ้ำที่มีหนังงูตากอยู่เยอะมาก ทันใดนั้นคนร้ายก็โผล่ออกมา แต่ก็ถูกพระเอกเล่นงานนะครับ ซึ่งเจ้าหมอนี่มันเป็นนักล่างูที่อาศัยอยู่ในป่าแถบนี้ และด้วยความที่เขาเป็นคนแคระเขาจึงโดนล้อจนเป็นปมด้อย เขาจึงหนีมาอยู่ในป่านี้คนเดียวครับ ซึ่งคนแคระคนนี้เขารู้ด้วยว่าดอกอสรพิษมันอยู่ตรงไหน และเขาก็อาสาจะพาไป เพื่อที่จะเป็นการไถ่โทษให้ครับ วันต่อมาพวกเขาก็ได้เดินทางไปที่ถ้ำของงูยักษ์ ทุกคนก็พากันเดินเข้ามาในถ้ำซึ่งในนี้มันมีแต่ฝูงค้างคาวเยอะมาก จะต้องเดินไปแบบเงียบๆนะครับ ไม่อย่างนั้นโดนสูบเลือดจนหมดตัวแน่ๆ จากนั้นทุกคนก็เดินมาถึงสะพานเชือก หากผ่านสะพานนี้ไปได้ ก็จะเข้าสู่อาณาเขตของงูยักษ์ สะพานเชือกเส้นนี้มันผุพังและทรุดโทรมากๆ จะต้องเดินไปทีละคนทีละคนเท่านั้น โดยลุงคนนี้แกแบกกระเป๋าเงินมาตลอดทาง และแกก็ดันทำกระเป๋าขาดกลางสะพาน จนเงินทั้งหมดนั้นปลิวหายลงเหวไป ลุงกรีดร้องดังมาก จนค้างคาวตื่น แล้วฝูงค้างคาวนับร้อย ก็ได้กระหน่ำรุมดูดเลือดของทหารสองนายนี้ คนที่เหลือไม่มีทางเลือกครับ มีแต่จะต้องเดินต่อไปเท่านั้น และพวกเขาก็เดินลึกเข้าไป จนมาถึงทางแยก แล้วคนแคระก็บอกว่าเราต้องแยกกันตรงนี้ต้องแบ่งทีมกัน เพราะเขาเองก็จำไม่ได้ว่าดอกอสรพิษมันอยู่ทางไหนกันแน่ ซึ่งพวกพระเอกที่มาอีกทางนั้นพวกเขามาถูกทางแล้วนะครับในที่สุดพวกเขาก็พบกับดอกอสรพิษแต่ต้องกระโดดข้ามงูพิษนับร้อยจึงจะไปเก็บดอกอสรพิษได้ส่วนอีกทีมหนึ่งที่เดินตามคนแคระไปนั้นพวกเขาถูกหลอกให้เดินมาหางูยักษ์นะครับอาจือยิงธนูใส่งูยักษ์แต่ก็ไม่สามารถเจาะทะลุผิวหนังมันได้งูยักษ์พุ่งจู่โจมใส่พวกเขาอย่างบ้าคลั่ง อาจือพยายามหลอกล่องูยักษ์หาจังหวะจู่โจมแต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เธอโดนงูยักษ์รัดตัวจนกระดูกแหลกไปทั้งร่างกายเลย เธอบอกให้ทุกคนเนี่ยรีบหนีเพราะว่ายังไงเธอก็คงไม่รอดอยู่ดีแล้วเธอก็โดนเขมือบลงท้องไปครับ ตัวหนังตัดมาที่ทางด้านพระเอกที่กำลังเก็บดอกอสรพิษอยู่แล้วไม่นานคนแคระก็ได้โผล่มาและเอาปืนจ่อทุกคนไว้เขาสั่งให้พระเอกส่งดอกอสรพิษมาไม่อย่างนั้นทุกคนได้ตายแน่ๆแต่แล้วทันใดนั้นงูยักษ์ก็ได้โผล่มาและก็งับเขมือบคนแคระคนนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วลุงคนนี้เองที่พยายามจะเก็บดอกอสรพิษแต่ก็ดันพลาดตกลงไปในดงงูพิษแล้วลุงก็โดนเหล่างูพิษกระหน่ำฉกจนได้ตายไปครับพระเอกเก็บดอกอสรพิษแล้วรีบเพ่นออกไปจากที่นี่แต่งูยักษ์ก็ไล่ตามมาด้วย ผู้กองจึงฝากให้พระเอกดูแลจิ้นหลานแทนเขาก่อนที่เขานั้นจะดึงสลักระเบิดและก็ยอมพลีชีพตัวเองเพื่อกำจัดเจ้างูยักษ์แต่ว่าระเบิดกลับทำอะไรมันไม่ได้เลยสักนิดซึ่งหากกำจัดมันไม่ได้ก็คงไม่มีทางหนีรอดไปได้แน่ๆแต่แล้วพระเอกก็คิดแผนการบางอย่างออกเขาได้หลอกล่อเจ้างูยักษ์พระเอกได้พาจิ้นหลานวิ่งซิกแซกหลอกให้เจ้างูยักษ์เนี่ยฉกหางตัวเองแล้วมันก็ฉกจริงๆครับแล้วมันก็ไม่สามารถทนพิษของตัวเองได้พิษทำให้กล้ามเนื้อมันเปื่อยย่นพระเอกจึงอาศัยจังหวะนี้ฟันดาบไปที่คองูยักษ์จนมันได้ตายไปในที่สุดครับแล้วสุดท้ายพวกเขาก็กำจัดงูยักษ์ได้แล้วก็นำดอกอสรพิษมาถอนพิษให้กับทุกคนในหมู่บ้านแล้วก็กลับมาอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุขอีกครั้ง แล้วตัวหนังก็ได้จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ